ร้านบาบ็อกร้านขายดีไก่ตันราคาถูกเริ่มต้นเพียงสามสิบห้าบาทและขายดีไก่ตันเผ่า วี สี่ ราคาถูกที่สุดในประเทศไทยราคาเริ่มต้นเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทอย่าลืมไปหาจัดกันเด้อ
ซื้อมาจากไหนอ่ะไก่ตันโคตรถูก
เลช็อป
มีรหัสไก่ตันเผ่าวีสี่ขายด้วย
เรช็อปไก่ตันมีตั้งแต่ราคาหนึ่งบาทจนถึงราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทแต่พี่ขอแนะนำไก่ตันเผ่า วี สี่ ราคาห้าสิบเก้าบาทคุ้มสุดเพราะมีโอกาสได้รหัสเผ่า วี สี่ ถาวรอย่าลืมไปใช้บริการเลช็อปช็อปช็อปแล้วก็อีกร้านนะทุกคนร้านหมูหยอง shop นะทุกคนเป็นร้านขายดีไก่ตันและกล่องสุ่มที่ราคาโคตรถูกเลยนะทุกคนเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งบาทนะทุกคนแล้วก็ขายไอดีไก่ตันนะทุกคนราคาสูงสุดแค่หนึ่งร้อยเก้าบาทเองทุกคนเพิ่มอีกหนึ่งบาทก็เป็นสิบบาทแล้วทุกคนโคตรคุ้มเลยนะแถมทางร้านยังมีไอดีไก่ตันเผ่า วี สี่ ด้วยนะครับทุกคนโอ้โหราคาโคตรถูกโคตรคุ้มเลยนะทุกคนอย่าลืมไปจัดนะทุกคนโอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสชาวรุ่น Blox Fruits ทุกคนสุขๆท่านกันด้วยนะครับพบกับพี่อีกแล้วนะครับวันนี้พี่จะพาไปดูความลับใหม่นะครับทุกคนที่แอดมินยังไม่เปิดเผยนะครับทุกคน มันเป็น NPC ตัวใหม่นะครับทุกคนไม่รู้นะครับว่าจริงหรือหลอกนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปดูนะครับทุกคนมาทุกคนก่อนที่จะไปดูขอมาสุ่มผลก่อนละกันโอ้ยเชี่ยปิด อาร์ ที เอ็กซ์ ดีกว่าเออแบบนี้เออแบบนี้ค่อยมองง่าย What แล้วกระเป๋าคิตตี้มาตอนไหนวะโอ้คุณดูจะว่ากูเป็นเกย์หรือเปล่าเนี่ยใส่กระเป๋าคิตตี้ไม่ใช่นะทุกคนไม่ใช่เกย์นะทุกคน <laughs> เจออันนี้น่าจะเป็นของฟรีจาก map ไหนก็ไม่รู้พี่ลืมแล้วคือเมื่อคืนพี่รับอ่ะทุกคนนี่ครับทุกคนมีน้องคนนี้อ่าบอกสูตรพี่มานะทุกคน อ่านี่ครับอ่าสูตรสุ่มผลหนึ่งให้ skill ที่สองของหมัดสายฟ้า สองให้ skill แรกของหมัดสายฟ้าสายฟ้า V ไหนวะ เออขอเป็น วี หนึ่งละกัน วี หนึ่ง วี หนึ่ง วี หนึ่ง นี่หรอ ปึ๊บ น้องไม่บอกว่า V ไหนพี่น่าจะเป็น วี หนึ่ง นะทุกคน อันนี้น่าจะเป็น วี หนึ่ง นะใช้ skill อ่าที่สองของหมัดสายฟ้าใช่ไหม skill สองแล้วก็ skill หนึ่งใช่ไหมมาทุกคนใช้ skill สองตูมไปแล้วก็ skill หนึ่ง ตูมแบบนี้เออมันผิดหรือเปล่ามันต้องทำใกล้ๆไอ้ตัวนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำใหม่ทุกคนเดี๋ยวทำใหม่นะ เออใช้ skill สองใช่ไหมตูมแบบนี้แล้วใช่ไหมแล้วก็ skill หนึ่งตูมแล้วเราก็สุ่มเลยครับทุกคนสาม สอง หนึ่งเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยทุกคนผลผลผล พ่อมึงอ่ะผลฟาวคอนหรือเปล่า กวานถูกหรือเปล่า <laughs> ผลนกไอ้เอ้ย น้องน้องสูตรเฮียอะไรเนี่ย เย้ยสูตรมัน <laughs> หรือกูใช้ผิดหมัดวะเออหรือมันต้องเป็นหมัดสายฟ้า วี สอง วะเออน่าจะใช้ผิดสูตรนะทุกคน <laughs> ผลอะไรเนี่ยโคตรเกลือหนองเมื่อคืนนี้เอ้ยกูใช้สูตรอะไรนะพี่ใช้สูตรไอ้สุ่มอ่ะไม่ใช่สุ่มดิพี่ใช้สูตรไอ้ฆ่าสิบคนแล้วก็สุ่มมาได้ผลโมจิเฉยทุกคนโอ้ยเหี้ยแล้วผลโอ้ผลโคตรเกลือ เกลือชิบหายเลยทุกคนโอ้โหทิ้งดีกว่า โคตรเกลือ มาครับทุกคนมาดูนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงนี่ครับอ่าพี่ไปเจอคลิปมาครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนี่เชี่ยคือเดินมา ทุกคนดูดิ NPC เกิดไอ้แชงคูดไอ้แชงคูดพร้อมกับโคนิกิฟอ่ะเฮ้ย เยสเกินดูดิทุกคน เฮ้ยมีฮาคิราชันด้วยนะเออถ้าซื้อแล้วจะมีฮาคิราชันหรือเปล่าหรือเอาไว้ทำดาบอ่า วี สอง วี สาม มาทุกคนเชียร์ทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะทุกคนว่ามันจะเป็นความจริงหรือเปล่านะครับทุกคน
Two seconds later.
มาทุกคนหลังจากที่เราได้ดูคลิปกันไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะว่ามันมีจริงหรือเปล่าโอ้มันเหมือนไอ้คนขายไอ้โซโลแต่อันนี้มันเป็นแชงอ่ะหรือว่าเป็นดาบแชงไอ้ขายยูรุสามดาบหรือเปล่า เชียยูรุสามดาบหรือเปล่าทุกคนโอ้ เนี่ยใช่หรือเปล่าถามไอ้ลุงตัวนี้ไอ้ลุงมันบอกโอ้ยมันยังไม่นี้มันยังไม่พร้อม เดี๋ยวเราจะไปดูนะทุกคนว่ามันมีจริงหรือเปล่าเห็นอ่าในคลิปเขาเดินไปตรงไหนหรืออาจจะเป็นยูรุสามดาบหรือเปล่าทุกคน ตูมเชี่ยขายยูรุสามดาบอันนี้คือเวอร์แล้วนะทุกคนเดี๋ยวจะไปดูนะทุกคนอันนี้เดี๋ยวจะแบบ ยังไงดีอ่ะเดี๋ยวจะวิ่งไปนะทุกคนเอ้าทำไมมันวิ่งเร็วเลยวะเออช่างเลยทุกคนไปตรงไหนวะอ่าตรงไหนดีอะตรงไหนวะในคลิปตรงไหนวะไอ้เหี้ยเอ้ยกูความจำสั้นเนี่ย ในคลิปตรงไหนวะเออน่าจะอยู่ข้างบนนี้หรือเปล่า เออตรงไหนวะ ในคลิปหรือว่ามันต้องออนหรือเปล่าทุกคน ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ตรงไหนวะตรงเอ่อมุมนี้หรือเปล่า ใช่เปล่า ตรงไหนวะโอ้ยข้างบนข้างบนเชื่อกูสมองไปหมดแล้วทุกคนอ่ะโทษทีครับโทษทีครับนี่นี่ทุกคนเอ้ยเห็นแล้วไม่ใช่ทุกคนอันนี้มันกล่องเออตรงน่าจะตรงแถวนี้ทุกคน เฮ้ยโอ้ เชื่อไม่เจอ ทำไมมันไม่เจอทุกคน ไอ้เชี่ยมันต้องออนนานเท่าไหร่ทุกคนมันค่อยมีไอ้อยู่ตรงเนี้ย ฮะทุกคนเชี่ย คือเฮ้ย คือในคลิปมันเขาน่าจะเป็น <laughs> เชื่อกูเห็นในคอมเมนต์เนี่ยคลิปของเขานะครับทุกคน อะไรนะออนออนหนึ่งพันชั่วโมงหรือเปล่า ไอ้เชี่ยเกินไปไหมเออในคลิปหลังจากอ่าในคลิปนะครับทุกคนอันนี้น่าจะเป็นอ่าทางด้านนี้เขาทำขึ้นมาเองนะครับทุกคนอันนี้น่าจะเป็น map ที่เขาทำขึ้นมาเองหรือเปล่าวะหรือ map จริงวะดูจากท่าเดินแล้วทุกคนน่าจะไม่ใช่ความจริงนะทุกคนแต่ก็พี่ก็อยากให้มันเป็นความจริงนะ โอ้โหไอ้แชงอยู่ตรงนี้กับโคนิกิข้างหลังหรือเปล่า เนี่ยถ้ามันขายดาบแชง วี สาม จะเป็นยังไงวะโห ตุ้มไอ้เชี่ยเอ้ยขนาดดาบแชง combo เดียวยังตายอ่ะครับทุกคน ดาบแชง combo เดียวยังตายนะภาษาอะไรทุกคน เชี่ย เกินไปไหมมันดาบแช้งหรืออะไรวะแต่มันเป็นแช้งนะทุกคนโอ้โหยืนอยู่ตรงเนี้ยถ้ามันมีจริงนี่บอกเลยนะครับทุกคนโคตรแบบ ไอ้เชี่ยเอ้ยออนแบบสิบชั่วโมงแบบเนี้ยแอดมินให้ตั้งทำภารกิจเงื่อนไขโอ้โหโอ้โหอันนี้น่าอันนี้น่าจะเป็นอ่าที่เขาทำขึ้นมาเองนะครับทุกคนที่ไม่ใช่อ่าตัวเกมจริงๆนะครับทุกคนนี้น่าจะใช่นะครับทุกคนทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับทุกคน เอาแล้วนะครับทุกคนคลิปก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้คนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปพี่นะคลิปอันนี้พี่อ่าเอามาให้ทุกคนดูเฉยๆนะทุกคนอ่าว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าอ่าสรุปไม่ใช่นะครับทุกคนน่าจะเป็นอ่าที่เขาทำขึ้นมาเองนะครับทุกคน